เอฟ ซี เราหลายทีเด้
สวัสดีค่ะ อ่า เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ หลานนะคะที่มาจากนิคมคำสร้อยนะคะเขาลูกพี่สาวนะคะ แต่พี่สาวเสียแล้วเขาอยากมาขอพรจากพญาเต่างอยนะคะ เนี่ย โอ้ <laughs> ไปยืนฝั่งนู้นนะมั้งถึง
ไปไป
เออ จะได้สวยเนาะพญาอ่า ก็ นาคราชนะคะ สีเหลือง สีชมพูนะคะ ขอโชคขอลาภหน่อยเด้อพญา อ่า พญานาคนะคะ ตรงที่ อันนี้พญานาคสีเขียวนะคะ สีทองสีชมพูนะคะ ก็ขอโชคขอลาภหน่อยเด้อ พาหลานมาขอโชคขอลาภนะคะ ก็
สวยมากเลยนะเนี่ยดอกเนี่ย
อ่าเหลนก็
ไม่ค่อยเห็น
เดินเห็นอะไรซื้อไปหมดนะคะ ไม่หยุดไม่หย่อน <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง แต่ยายคำใสบอกว่าโอ้ยทำไมซื้อเยอะแท้นะคะ เห็นอะไรซื้อไปซื้อไป ก็
เรามาไกลเราก็
นั่นแหละค่ะ อันนี้ก็ อันนี้เป็นใครนา
อันนี้เป็นหญ้า
เอ่อย่า ย่านะคะก็ย่าของนา
เป็นย่าค่ะเป็นคุณย่า
นะคะ เนาะก็
รู้นี่นี่นี่ตรงนี้สวยมาดูนี่มา
เราก็มา อืม เราก็มาขอพรนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภวันที่หนึ่งนะคะ ขอให้สมหวังทุกประการนะคะ ก็สวยๆนะคะนี่ สวยมากเลยเนาะ โอ้โห สวยมากเลย คงจะมีโชคมีลาภ วันที่หนึ่งนี่ก็มีโชคมีลาภนะคะ
พญานาคใกล้แล้วใกล้วันที่หนึ่งแล้ว
เออสวยมากเลยนะคะเนี่ย ก็มีวิว
แม่น้ำข้างหลังเป็นแม่น้ำนะ
สวยๆจากข้างหลังเป็นแม่น้ำพญานาคนี้โอ้ยเหมาะสมขนาดเลยนะคะ
ข้างหลังเป็นแม่น้ำสวยมากเลย
อยู่ตรงนี้ เนาะ
ข้างหลังเป็นแม่น้ำ
ก็ เด็กนี่ก็เล่นตามภาษาเด็กนะคะ เนี่ย เล่นไปทั่วเดี๋ยวก็งับมือดอกลูกเอ้ย ไปกดอะไรมันจะงับมือเอานะน่ะ
เห็นอะไรก็เอาหมดทุกอย่าง
อืม เห็นอะไรเอาหมด
อ่ะถือเอาลูกถือเอา ไป
ได้
ไปลูกขึ้น
ไปกลับบ้านเราเนาะลูกเนาะ
ไป ไปหาเลาะเที่ยวตลาดกัน ไปตลาดเต่างอยกันค่ะ
อืมไปตลาด
ไป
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 ไหน
ตลาดเตางอย
ไปไหนขึ้นรถ
ไปตลาดเต่างอยยังไม่เคยมา
พ่อรอแล้วขึ้นรถ นะคะ ก็จะขึ้นรถกันแล้วนะคะ เนาะ วันนี้ ก็มาขอโชคขอลาภก็คงจะ สมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ ก็เจ้าที่เจ้าทางก็ขอด้วยเด้อ ถ้ามีโชคมีลาภก็จะมากราบมาไหว้นะคะ เนาะ ก็กำลัง จะเข้าไปตลาดอีกนะคะ รอกุญแจมาเปิดรถก่อน
เราไปหาดู
ก็คลิปนี้ก็ขอจบลงแค่นี้นะคะ
อาหาร ไปหาลุง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะคะ ช่องป้าคำใสกกอกค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
จ้าบ๊ายบาย
ก็เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ